ก็ ถือเป็นเรื่องดีครับพี่น้องครับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องและบุคคลที่
เมืองคอนแห่งนี้โชคดีเรื่อยมา องค์พระราชาศรีธรรมาโสการา ปกครองบ้านเมืองรุ่งเรืองสวยงามสะอาด มีองค์พระธาตุเจดีย์เป็นที่เรื่นรม เมืองคอนนครศรีธรรมราชแดนพุทธศาสตร์ ประกาศธรรมโรดม ปวงชนพร้อมเพรียงเรียงรายกราบไหว้ชื่นชม คลายความทุกข์ตรมสุขใจด้วยธรรมคำชม นครที่ห้า มีน้ำมีปลามีข้าว มีสวนมะพร้าวสวนยางพาราสวน มี แร่ และมีกุ้งหอยปลาปู สิ่งที่น่ารู้มีอยู่ทั่วเมืองนคร ถิ่นนี้โชคดีเรื่อยไป นับที่ไหนไม่เหมือนบ้านเกิดเมืองนอน กราบองค์พระธาตุประกาศธรรมขอพร ลูกชาวนคร ในน้องใต้พี่น้องร่องคนนี้เลยดิ ใต้พี่น้องร่องคนนี้ดิ
ผมก็เหมือนกัน
นครที่ห้า มีน้ำมีปลามีข้าว มีสวนมะพร้าวสวนยางพาราสวนพลู มีเมืองแร่และมีกุ้งหอยปลาปู สิ่งที่น่ารู้มีอยู่ทั่วเมืองนคร เมืองคอนถิ่นนี้โชคดีเรื่อยไป ณที่แห่งไหนไม่เหมือนบ้านเกิดเมืองนอนกราบองค์พระธาตุประกาศกล่าวคำขอพร ลูกชาวนครอย่าลืมเมืองคอนบ้านเรา